คนที่เกิดราศีเมษครับในพื้นฐานดวงครับในวันนี้ครับเป็นมุมที่เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับการเดินทางการเดินเหินไปในที่ต่างๆนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการประสานการพูดคุยเกี่ยวข้องกับการงานครับมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับวันนี้ครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายครับลูกค้าครับเข้ามาติดตรึมครับเข้ามาตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่ามุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตตำแหน่งเกี่ยวกับเงินเข้าถือว่าคึกคักมากตามไปด้วยเช่นเดียวกันครับคนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้ครับลูกน้องบริวารนะครับอยู่ในมุมที่ดีครับการติดต่อการเจรจานะครับการสั่งงานของลูกน้องให้กับลูกน้องนะครับถือว่าเป็นมุมที่ดีที่สุดครับลูกน้องสามารถที่จะปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับจังหวะของวันนี้ครับเป็นมุมที่โดดเด่นมากเป็นพิเศษครับอะไรต่างๆนานานะครับที่มันไม่เข้ารูปไม่เข้ารอยนะครับก่อนหน้านะครับจะถูกแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับจังหวะของวันนี้ครับเรื่องเกี่ยวข้องกับความรู้สึกครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับความไม่ลงตัวครับก่อนหน้านะครับมันยังมีมุมที่ยังคลี่คลายยังไม่โดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าบางสิ่งบางอย่างครับปัญหาอุปสรรคนะครับยังต้องรอคอยในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขของเวลาครับเวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้นแต่ไม่ใช่วันนี้ครับคนที่เกิดราศีกันครับในวันนี้ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จนั้นอยู่ที่นั่นครับเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้นะครับถ้าคุณมีความพยายามกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ครับแต่ถ้าคุณพยายามนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีตุลครับในวันนี้ครับมีเรื่องหลายเรื่องที่คุณจะต้องทำพร้อมๆกันครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเผื่อแผ่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเวลาเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับเผื่อเวลาไว้ก่อนดีกว่าสายเกินไปจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้ครับถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณเป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นแปลว่าการที่จะไปขอความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบข้างหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณในรอบวันนี้ถือว่าเป็นมุมที่โดดเด่นครับคนที่เกิดราศีธนูครับจังหวะของวันนี้ครับสิ่งใดก็ตามทีนะครับผมที่เป็นปัญหาก่อนหน้าจะถูกคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในรอบวันนี้ครับหลายอย่าง ที่ ไม่ลงตัวก่อนหน้า จะมีแนวโน้มของการแก้ไขเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในวันนี้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีมังกรครับในวันนี้ครับคุณจะได้รับการเกื้อกูลนะฮะจากคนรอบข้างหรือแม้แต่ตัวคุณเองนั้นจะต้องไปเกื้อกูลต่อคนรอบข้างเช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันจะตอบรับหรือส่งผลที่ดีกลับมาในวิถีชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีกุมครับ ในวันนี้ครับมีเรื่องหลายอย่างที่จะต้องคิดเยอะคิดมากครับแต่ด้วยความสามารถของคุณนะครับคุณสามารถที่จะจัดแจงจัดการปัญหาต่างๆให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีมีนครับหลายเรื่องหลายราวนะครับผมเป็นอุปสรรค ในช่วงที่ผ่านมาครับแต่ภายในวันนี้ครับปัญหาอุปสรรคนั้นจะถูกคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับ